ถ้วยวันนี้มัน
เอาให้หนู2ไม้ค่ะ เอาแบบเป็นลูกไม้หนึ่งแล้วก็เอาแบบน้ำผึ้งไม้หนึ่ง
แบบพับไม้หนึ่ง
อันนี้เวลาเขาทับเขาใช้ไม้ขึ้นอย่างนี้แล้วก็ทับเหรอคะอ๋อ
ค่ะ เอาน้ำกะทิไหมคะ
ไม่ค่ะไม่
อันนี้นะคะ
อ๋อ
นี่มันหวานอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะป้าขายอยู่นานแล้วเหรอคะ
ค่ะ นานแล้วค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ค่ะซอย25ค่ะท้ายซอยอุดมสุข
ท้ายซอยอุดมสุข
ค่ะเนี่ยไปเนี่ยไปอุดมสุขนะ
นี่คือซอย25
จ้ะซอย 25 ท้ายซอย
อ๋อขอบคุณมากนะคะป้าขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขายตั้งแต่พ.ศ.
53 ตั้งแต่กล้วยถูกๆอยู่อะหวีละ10
53
บาท20เองสมัยก่อนน่ะ
10ปีแล้วเนาะ
จ้า10 กว่าปี
โอ้ป้า ขอบคุณค่ะ
มันเพิ่งมาขึ้นปีสองปีนี้เอง
ใช่ใช่ตอนนี้กล้วยราคาขึ้นเนาะ
จ้ะ
เราจะไม่ขึ้นราคาก็ไม่ได้ค่ะ
50เนี่ย
ใช่ใช่หวี 40 50
40 50 แพงมากเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะป้า
ค่ะ
ค่ะไปแล้วค่ะ
คุณอยู่ที่ไหนคะ
หนูอยู่แถวสวนหลวงร9มารับลูกสาวที่โรงเรียนนี่ค่ะสิริค่ะ
ค่ะค่ะเอาสิอะไรพอนี่เมื่อวาน
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเขามา เรียรายไปโรงเรียนอะไร
อ๋อเขาทำบุญเกษียณ
เข้าป่า เหรอ
มีงานเกษียณวันนี้
เข้าป่า
ค่ะ ขายดีมากขายดีเหมือนแจกเลยค่ะต่อแถวซื้อพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว อันนี้เท่าไหร่ปะ นี่30 บาทเป็นขนมปังพี่น้อง ขนมปัง30 บาท ขอถ่ายคลิปไปลงช่องหน่อยนะคะ คราวก่อนที่มาซื้อไปใช่ร้านนี้ปะ อร่อยดี คนละ20ปัง30ธรรมดา30อันนี้ของเราปะ เป็นไอศครีมที่อยู่บนรถที่เป็นรถกระบะค่ะเขาจะจอดอยู่ตรงนี้เรื่อยๆเห็นจอดอยู่บ่อยๆก็เลยเคยมาซื้อหนหนึ่งแล้วอร่อยดีค่ะก็เลยมาซื้ออีกรอบหนึ่งก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเนาะ อยู่ตรง อุดมสุขเนี่ยค่ะอุดมสุข เยื้องๆซอย26ค่ะ ประมาณนั้น ขายดีมากขายดีมาก ไอศครีมสร้างอาชีพได้ ไอศครีมตัก ไอศครีมมหาชัย มาจากมหาชัยเหรอคะ <laughs> เห็นเป็นไอศครีมมหาชัย เห็นรถไอติมจอดอยู่ค่ะเดี๋ยวป้อม พาไปดูค่ะเห็นเขาขายดีมากตักไม่ได้หยุดเลยเดี๋ยวเราไปดูเนาะ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะพี่ ไอศครีมมหาชัย ขายเป็นกิโล เป็นกิโลเหรอคะ เป็นกิโลหรือว่า
กิโลก็มีจะเป็นถ้วยก็มี
อ๋อ กิโลละเท่าไหร่คะ
โลละ240
ป้าเอาโลหนึ่งหรือครึ่งโล เอาเท่าไหร่ เอาโลหนึ่งหรือครึ่งโล220โลหนึ่ง โลหนึ่งก็เยอะแล้ว ขายดีมาก ขายดีเหมือนแจกเลยค่ะ ต่อแถวซื้อพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว อันนี้เท่าไหร่ปะ นี่30 บาทเป็นขนมปังพี่น้อง ขนมปัง30 บาท ไปค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ถ้าชอบกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้ป้อมนะคะ ใครผ่านมาแถวอุดมสุขซอย 26 ประมาณนี้ตรงข้ามซอย 26 นะคะ มาอุดหนุนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ